สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวรุ่งฤดี เซี่ยงฝุงนะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหนังสือของน้าแน็กนะคะ เรื่องโชคดีที่มึงได้อ่าน มีอยู่ด้วยกัน ห้าสิบห้า เรื่อง หก หมวดนะคะ หมวดที่หนึ่งก็คือเรื่องของความรัก ครอบครัว เพื่อน การงาน เป้าหมายชีวิต และเบ็ดเตล็ด เป็นการถอดบทความมาได้อย่างน่าอ่าน แฝงด้วยข้อคิดดีๆมากมายค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมายกตัวอย่างในหัวข้อบางเรื่องนะคะ หัวข้อแรก ต้องสูญเสียอีกแค่ไหนกว่าจะคิดได้ ชีวิตมันเป็นบทลงโทษของคนที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัว คนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล คนที่ไม่เคยคิดโน้มเอียงหาใคร ไม่แบ่งปัน ไม่ใส่ใจ ไม่มองคนที่อยู่ข้างๆบ้างเลย การเสพอีโก้ของตนเอง การเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่การเป็นตัวของตัวเอง มันเป็นแค่อีโก้โง่ๆ ที่เราสลัดทิ้งเมื่อไรก็ได้ กว่าเราจะเห็นคุณค่าของแสงอาทิตย์ก็ต้องรอให้เราหนาวสั่น กว่าเราจะเห็นคุณค่าของแสงสว่างก็ต้องรอให้เมื่อ เอ้ย ก็ต้องรอให้ดวงตามืดบอด กว่าเราจะเห็นคุณค่าของคำว่าเพื่อนก็ต้องรอให้เราทำชิบหายจนไม่เหลือใคร ความหมายของชีวิตคู่นะคะ เราต้องมองเขาบ้างแชร์กันบ้าง ความไว้ใจเสียไปไม่มีวันได้คืน แก้วที่มันร้าวไปแล้วยังไงมันก็ไม่มีทางเป็นเหมือนเดิม แต่จงใช้ทุกวินาทีที่เหลือต่อจากนี้พยายามต่อแก้ว ให้เขาเห็นอยู่ทุกวัน ความรักมันไม่เสื่อมคลาย แต่ความไว้ใจมันเรียกคืนมาไม่ได้ ความไว้ใจเป็นชั้นลึกกว่าของความรัก พอดีหลักสำคัญการบริหารชีวิตคู่ ชีวิตคู่เปรียบเสมือนเราสองคนอยู่ห่างกันสักหนึ่งกิโลเมตร ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆก้าวเดินเข้ามาหากันจนมาถึงกันได้ในที่สุด ชีวิตคู่ต้องรู้จุดพอดีที่สะดวกสบายทั้งสองฝ่ายถึงจะลงตัว ต่อไปนะคะ เป็นต่อไปนะคะ เป็นหมวดของครอบครัว แบกทุกคนจนลืมตนเอง มันดีนะที่ครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งจะมีคนที่ห่วงหาอาทรทุกคนในบ้าน แต่นั่นหมายความว่าเรื่องนี้ต้องทำกันทุกคน ไม่ใช่มีใครคนใดคนหนึ่งต้องทำอยู่ฝ่ายเดียว เราไม่ได้เป็นผู้จัดการของโลกใบนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องแบกไว้ทุกอย่าง หยุดแบกคนอื่น ลดการคาดหวังกับผู้คน อย่าทำตัวเป็นซูเปอร์แมน บางอย่างไม่ใช่หน้าที่ของเราจริงๆ กล้าหาญให้ถูกทางรับผิดชอบในสิ่งที่ควรจะเป็น กตัญญูอย่างไม่มีเงื่อนไข เรามีความรู้สึกคูลได้เมื่อความภาคภูมิใจในตนเอง ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าความสุขของเราขึ้นอยู่กับสิ่งรอบข้าง ชีวิตเราเสี่ยง เพราะสิ่งรอบข้างมันเป็นไม่ได้ดังใจเราต้องการเรา จะไม่มีความสุข ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของปัญหาการเงินของชีวิตคู่ ด้วยฐานะเงินทองที่มี เมื่อศักยภาพของเราไม่ได้มีมากขนาดนั้นก็อย่าได้หวังว่ารอบตัว รอบตัว จะต้องสุขสบายกันทั้งครอบครัว ชีวิตจริงมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น กำลังทรัพย์หรือกำลังหรือกำลังทรัพย์ พลังงาน ที่มีไม่ได้มีมากขนาดนั้น ด้วยเฉลี่ยน้ำหนักความช่วยเหลือไปทางครอบครัวเราบ้าง ครอบครัวเขาบ้าง นี่เป็นสมดุลที่ดีงาม ครอบครัวเท่ากับทีมเวิร์ก ชีวิตครอบครัวนั้น มันก็ต้องเล่นกันเป็นทีม มันต้องรู้จักมองข้ามไปในความรู้สึกของคนอื่นบ้าง สิ่งที่แต่ละคนคิดมันดีในมุมของตนเอง และนี่นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของบทความที่น้าแน็กได้เขียนลงในหนังสือเล่มนั้น เป็นเรื่องที่ดิฉันสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับเพื่อนและชีวิตในครอบครัวค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ